พี เอช ของผิวอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เอ่อ ก็จะสนับสนุนให้เชื้อจุลินทรีย์ดีที่อยู่บนใบหน้า มันเติบโต มันอยู่ มัน มันแข็งแรงอยู่บนผิวหน้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ไปขัดหน้า ไม่ได้ไปใช้สารที่ฆ่าเชื้อบนใบหน้า เช่นพวกกลุ่มแอลกอฮอล์ พวกกลุ่มยาฆ่าเชื้อสิวอะไรต่างๆ หรือพวกกลุ่มที่เป็นการชำระล้างบนใบหน้าที่หลายขั้นตอนที่ทำนานๆ มันก็จะทำให้เกิด เอ่อ เชื้อจุลินทรีย์ดีที่อยู่บนใบหน้าตาย พอมันตาย มันก็จะทำให้ผิว คือ เอ่อ ไม่แข็งแรง เพราะมันเป็นตัวรักษาสมดุลเชื้อจุลินทรีย์ดีและดีและไม่ดี มันควบคุมเอาไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะสูญเสียความแข็งแรงของผิวไป เพราะฉะนั้นการล้างหน้านานจึงไม่ดี แล้วก็ เอ่อ การที่ใช้สารฆ่าเชื้อไว้บนผิวนานๆก็จะไม่ดี ตัวหนึ่งที่เป็นสารฆ่าเชื้อที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือครีมบำรุงผิว เพราะครีมบำรุงผิวมีสารฆ่าเชื้อ ทีนี้ วิธีที่ทำให้โปรไบโอติกกลับมาก็คือ หนึ่ง ก็คือการใช้โยเกิร์ต คือเราใช้ครีมบำรุงผิวมาตลอดทั้งอาทิตย์ เราอาจจะอาทิตย์นึงเราอาจจะใช้โยเกิร์ตหรือเป็นกรีดโยเกิร์ตเอามามาร์กผิว เพื่อให้ได้ตัวโปรไบโอติกกลับคืนมาเข้ามาที่ผิวเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ทำแบบง่ายๆ แล้วเราก็สามารถได้เชื้อแลคโตบาซิลลัสที่ดีต่อผิวเอามาช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะครับ